ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สามทุ่ม ทีมงานยัง ทำการไล่ระบบนะ อี เอ็กซ์ สองร้อย ตัวนี้ หลังจากเอาแพ control ของ Samsung หรือไม่ก็ของ Sumitomo อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วครับ <laughs> เอามาใส่ตัวนี้ ทีมงานก็ทำการ ติดตั้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ วันนี้ก็ต่อสายดัดแปลงสายใหม่ ไล่ระบบใหม่ ปัญหาใหญ่ก็คือ ครั้งก่อนนะครับ ก่อนที่รถเอามาเนี่ยมีการจัดวางเปลี่ยนแปลงระบบสัญญาณไพลอตกันหมดนะฮะ ทีมงานหัวหน้าจิตจาก็เลยต้องกลับมาไล่ระบบกัน ให้เข้าโหมดปกตินะครับ ใช้เวลานานพอสมควร ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน เช็ค pressure นะครับ วัดแรงดันกันหน่อยนะครับ เป็นการเช็คระบบกัน บุ้งกียกขึ้นยกลงเดินขวา อีกซีกหนึ่งก็ สวิงเดินซ้ายแล้วก็แขนเข้าแขนออก เนื่องจากเป็นงานเร่งด่วนนะครับ เพราะเจ้าของก็ต้องการที่จะเอารถ เข้าไปติดตั้งระบบ เพิ่มเติมนะฮะ <laughs> โอ้ เห็นใจหัวหน้า กับทีมงานมากครับวันนี้ ลุยกันเต็มที่เลยครับ จัดวางระบบ แพ control ใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้รถคันนี้มาก็จะมีที่เสียซื้อมาก็จะเป็นปั๊ม เอาถือว่าเป็นปั๊มยาวนะครับ ปั๊มตระกูล เค สาม บี มาแล้ว แต่แพ control ตัวนี้เขาใช้ของ Cat อี สองร้อย บี ซื้อมาแล้วก็ ไม่ได้ test รถเท่าที่ควรนะครับ ซื้อมาแล้วก็เอามาทำงาน เดินไปหนึ่งร้อยเมตร รถโหลดเครื่องดับนะฮะ ต้องคลายสัญญาณไพลอต ถึงจะสามารถติดเครื่องใหม่ได้ ทีมงานเข้ามาดูก็พบว่า pressure หลักนะครับ pressure main นี่สูงมากครับ หนึ่งหมื่น พี เอส ไอ กันทั้งสองปั๊มนะครับ ก็เลยทำการลดให้อยู่ในระดับ standard นะครับ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ ปรากฏว่าระบบสวิงแล้วก็ตัวเดินซ้ายนะครับ pressure หายไปด้วยนะครับ เหลืออยู่ หนึ่งพัน พี เอส ไอ ทั้งสองตัว ทำการไล่กันตั้งแต่ ชุดแรกแล้วนะครับ ไล่กันหมดหัวหน้าใหญ่ก็เลยฟันธงไปว่า แพ control เสียแล้วล่ะครับ ในสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งตัวเดินซ้ายกับสวิง เนื่องจากอยู่ติดกันนะครับ น่าจะเป็นการร้าวหรือไม่ก็รั่วภายในนะครับ เสี่ยก็เลยจัดการเอา แพ control ของ ซูมิโตโมนะครับ ตระกูลซูมิโตโมของตระกูลซัมซุงมาใส่ ปัญหาเกิดก็คือระบบสัญญาณ pilot ของ อี เอ็กซ์ สองร้อย ตัวนี้ ทีมงานที่ติดตั้งมานะครับ ทำการวางสายวางระบบกันใหม่ ก็เลยต้องเสียเวลาในการไล่ ร่วม ห้าหก ชั่วโมงนะครับสำหรับงานนี้หัวหน้าจิตจาทำการไล่ระบบ ให้คืนระบบ ช่วงนี้อยู่ในการ test นะครับ test ทดสอบวัดแรงดันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ เล่นกัน <laughs> สุดจริงๆนะครับ ทีมงาน สุดจริงๆ เอาให้อยู่เหมือนกันนะครับ ปรับแรงดันนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับโอ้หัวหน้าแดนเป็นไงวะเนี่ย เต็มเต็มครับ
ไม่ใช่เหนียวน้ำมันไฮดรอลิก
ระวังระวังเวลาเขาลองอย่าเข้าไปใกล้เออ แดน ออกออกมาอยู่ห่างๆเผื่อว่าเขาหลงสวิงอะไรอย่างเงี้ย อ่าอยู่ยังอยู่อยู่ตำแหน่งอย่างนี้แหละ อย่าเข้าไปในรัศมีของมัน คือมันหลงได้ไง
เออ บอกไหนวะ น้ำน้ำน้ำ ไปเร็วแต่น้ำน้ำน้ำ ด่วนเลยน้ำด่วนเลย
นี่นะน้ำน้ำนี่นุ่มนี่
บอกได้ไหม
น้ำแฟบก่อนก็ได้
โอ้โห
เออ
เละเลย
เรียก
เอาน้ำล้าง
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
เฮ้ยไอ้นี้ดีกว่ามั้งเครื่องเครื่องฉีดดีกว่ามั้ง
หืม
เนี่ยอยู่นั่นน่ะ
เอาเอาเอาน้ำเปล่าให้ฉีดก่อน
เฮ้ยมันไม่ออกหรอก
ไม่เอานิ้วฉีดไง
ไม่ไม่เอาน้ำมาฉีดไว้ก่อนเดี๋ยวไฟลุก
เอานิ้วฉีดไง
เปิดเลยไทยไทยเปิดน้ำก่อน
เปิดแล้ว
ฉีดแถวเครื่องก่อน จับแม่ จับ อย่าไปฉีดเลยแค่บัวนะฉีดเลยแถวแถวเครื่องแถวนี้ไล่ผ่าบ้านหรอ
พอยังครับ
เปิดเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
น้ำดันไม่ถึงพี่ใต้พักแน่วะ
ถ่ายต่อไอ้ปืนไอ้นี้มาเลยไอ้เครื่องที่อยู่ตรง ล้างที่น้ำมันนะ
ปิดน้ำก่อนนะพี่เชียง
ยังยังยัง
ยัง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 
ให้ไทยเอาเครื่องก่อน
ไอ้ช่วงแบนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเอาน้ำแฟบขึ้นไปหน่อย
อย่าไปฉีดแถวถอยเสียมันจะไม่ของ ผ่าน ไล่ไล่แถวนั้นน่ะแถวมันงอแถวนี้
ช่วงแบบนี้
มันให้ลิกหมดเลย
ไอ้
อันนี้เขาเรียกว่าแรงจน
เมื่อกี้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 ดูมาสองถังได้ได้ได้เติม
เร็ว น้ำมันให้ลิมีเปล่า
มีอีก
มากี่ถัง
เติมไม่ต้องแล้ว
เติมไปช่องเลย
ต้องไปดูดไม้อะนะ
ที่ดูดใหม่อ่ะ
ต้องไปเอาไม้อะ
เมื่อกี้ผมเติมไปหมดกล่องเลย
นี่
ดูดดูดไปอีกหน่อย
ดูดดูด จะเอามาเพิ่มช่องทาง
ปิดน้ำเลยเดี๋ยวเอาต่อไอ้นี้
ต่อต่อต่ออันนี้นะมาสายมา อ่ะเสียบสาย เดี๋ยวเดี๋ยวคนเบียร์ล้ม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 เออ
ตามัวเลย เดี๋ยวรีบเขาตา ร้อนเลย มัวเนี่ยตามัว
ไอ้ดิวเข้มขัดเข้มขัดหลัดท้อเรามีมีปะเอาไปให้ช่างเขาเพิ่มหน่อยใช่เลยใช่อะไรครับ
เอาท่อในรุ่นเหรอครับ
มันมีไอ้ เข็มขัดไอ้เส้นเหล็กที่เวลาใส่น้ำมัน
เฮ้ยมันซื้อมาแปดตัวนะ
ขนาดไหนเส้นขนาดไหนกี่นิ้วอะ
เอาเอา มือกุญแจขั้นไหม